นับจากวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บขส.ได้ก่อตั้งขึ้นภายใต้ชื่อบริษัทเดินอากาศไทยจำกัด ก่อนเปลี่ยนเป็นบริษัทขนส่งจำกัดในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ให้บริการขนส่งผู้โดยสารด้วยรถโดยสารประจำทางไปยังจังหวัดต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาค รวมทั้งให้การกำกับดูแลรถร่วมบริการเอกชน ปัจจุบันบริษัทมีการจัดการเดินรถโดยสารทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ มีการเดินรถแบบ feeder service เชื่อมต่อระบบราง อากาศ และทางบก เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ในรอบปีที่ผ่านมา บริษัทได้พัฒนาพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิต สอง พร้อมรองรับการเดินทางของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้น เช่น การปิดพื้นที่ขาเข้าเดิม และปรับพื้นที่ขาออก เป็นชานชาลาหนึ่งและชานชาลาสอง ปรับเปลี่ยนหมายเลขช่องจราจร ติดตั้งลิฟต์โดยสารบริเวณชานชาลาที่สอง เพิ่มเก้าอี้พักคอย ไฟส่องสว่าง พัดลมระบายอากาศ กล้องวงจรปิด ติดตั้งจุดชาร์จแบตเตอรี่มือถือฟรี และการปรับภูมิทัศน์ภายในสถานีขนส่ง นอกจากนี้ยังได้พัฒนาระบบการบริหารจัดการภายในสถานีใหม่ โดยให้รถโดยสารทุกคันใช้พื้นที่ขาออกในการจอดรับส่งผู้โดยสารที่ชานชาลาหนึ่งและชานชาลาสอง เข้าใช้ช่องจอดก่อนเวลารถออก ยี่สิบ นาที เพื่อให้สามารถออกรถได้ตรงเวลา ส่วนผู้โดยสารขาเข้า บขส.ได้จัดรถจุดให้บริการรถแท็กซี่ และจุดให้บริการรถโดยสารสาธารณะ ขสมก.ไว้ภายในสถานีขนส่ง เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้บริการ สามารถเดินทางเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆได้อย่างไร้รอยต่อ ตามนโยบายกระทรวงคมนาคม รวมทั้งได้เพิ่มจุดจอดส่งผู้โดยสารขาเข้าที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เพื่อเป็นทางเลือกให้ประชาชน สามารถเดินทางเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สายสีม่วง สายสีแดง และรถไฟทางไกลได้ นอกจากนี้บขส.ได้เปิดให้มีการจองตั๋วล่วงหน้าได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน ทุกช่องทาง เช่น แอปพลิเคชัน e-ticket และเว็บไซต์ บขส.และที่ช่องจำหน่ายตั๋วของ บขส.ทั่วประเทศ รวมถึงการจองตั๋วผ่าน Facebook และ ไลน์ โดยผู้ใช้บริการสามารถแสดงตั๋วโดยสารอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมบัตรประชาชนเพื่อขึ้นรถโดยสารได้ ด้านพันธกิจความรับผิดชอบต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและชุมชน บริษัทมุ่งสู่การพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน ภายใต้แผนแม่บทความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือ ซี เอส อาร์ ระยะ ห้า ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ สอดคล้องตามกลยุทธ์ เอส ศูนย์สาม เพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนของระบบขนส่งสาธารณะทางถนน ด้วยบริการที่เป็นมิตรกับสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้ยุทธศาสตร์ความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม Save Earth Save Life Save Society และ Save ซี เอช อาร์ ขับเคลื่อนความสุขสู่สังคม ผ่านโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการทุกการเดินทางขับเคลื่อนความสุขสู่คนไทยด้วยวีลแชร์ บริษัทได้ดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่องมากว่า สิบ ปี โดยได้มอบวีลแชร์ให้กับผู้ด้อยโอกาสทางการเคลื่อนไหวไปแล้วจำนวนกว่า หนึ่งพัน คัน โครงการส่งมอบความรักจากอ้อมอกแม่สู่ลูก โดยให้บริการรับส่งนมแม่แช่แข็งฟรี ผ่านบริการรับส่งพัสดุภัณฑ์ บขส.ได้รับเกียรติบัตรจากองค์กรส่งเสริมการเลี้ยงดูด้วยนมแม่กระทรวงสาธารณสุข บขส.ยังได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรม เป็นรางวัลที่แสดงให้เห็นถึงอีกหนึ่งความมุ่งมั่น และเจตนารมณ์ของบขส.ที่มีการบริหาร ขับเคลื่อนการดำเนินงาน และร่วมมือกับทุกภาคส่วนในหน่วยงาน โดยยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย จริยธรรม และคุณธรรม ห้า ประการ คือ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีงาม จนเกิดเป็นองค์กรคุณธรรม ทั้งนี้คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติกรมศาสนา เห็นชอบผลการประเมินตามแนวทางการประกาศยกย่องชุมชนองค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม จากผลการประเมินองค์กรคุณธรรมของกระทรวงคมนาคม โดยบขส.ได้รับรางวัลระดับคุณธรรมต้นแบบอย่างต่อเนื่อง หก ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้บขส.ได้ดำเนินธุรกิจสร้างรายได้ โดยดำเนินแผนพัฒนาธุรกิจระยะสั้นและระยะยาว ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้องค์กรเติบโตอย่างยั่งยืน โดยดำเนินการแผนระยะสั้นไปแล้ว หก โครงการ คือ หนึ่ง โครงการขนส่งสินค้าและพัสดุภัณฑ์แบบ Hub to Door ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด สอง โครงการจัดหารถโดยสารเช่าใหม่ บขส.จะได้รถโดยสารใหม่ ซึ่งจะทยอยส่งมอบในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม โครงการพัฒนาแอปพลิเคชันจำหน่ายตั๋วรถโดยสารของบขส.และผู้ประกอบการรถร่วมเอกชน สี่ โครงการบขส.เที่ยวทั่วไทย มู Amazing ส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเช้าไปเย็นกลับ หรือ One Day Trip และให้บริการเช่าเหมารถโดยสารไม่ประจำทาง ห้า โครงการศึกษาอัตราการจัดเก็บค่าใช้สถานีขนส่งโดยสารสถานีต้นทาง หก การเดินรถระหว่างประเทศ ส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกมิติระหว่างไทย กับสปป.ลาว เวียดนาม เมียนมา กัมพูชา มาเลเซีย เป็นต้น จากนโยบายการพัฒนาระบบขนส่งทางราง ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ของกระทรวงคมนาคม ซึ่งกำหนดเป้าหมายพัฒนาโครงข่ายคมนาคมให้เชื่อมโยงทั่วถึงแบบไร้รอยต่อ ยกระดับการพัฒนาระบบการขนส่ง ทั้งทางราง ทางอากาศ ทางน้ำ ทางถนน โดยให้ระบบขนส่งทางถนน เป็นระบบสนับสนุน มีเป้าหมายที่จะขยายฐานลูกค้าในกลุ่มที่เดินทางด้วยระบบขนส่งอื่น ในเส้นทางที่มีอยู่เดิม และเส้นทางในอนาคต การนำเอาดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้กับทุกภาคส่วนของบริษัท ซึ่งบขส.ได้เตรียมพร้อมรับมือ และปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงไปสู่ Digital Transformation และได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการดิจิทัล ระหว่าง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามนโยบายของรัฐบาลในการปฏิรูปประเทศ โครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการติดตามการเดินรถโดยสารด้วย จี พี เอส เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง และควบคุมพฤติกรรมการขับขี่ของพนักงานขับรถโดยสาร เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นจากผู้ใช้บริการ ซึ่งนับจากวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม บขส.ย่างสู่ปีที่ เก้าสิบห้า ทุกวินาที บขส.ไม่เคยหยุดพัฒนาปรับปรุงการให้บริการ เพื่อเป็นผู้นำการให้บริการขนส่งที่ทันสมัย ตรงต่อเวลา สะดวกสบาย ปลอดภัย เชื่อมโยงทั่วภูมิภาคทั้งในประเทศ ระหว่างประเทศ เพราะเราเชื่อว่าทุกรอยยิ้มความประทับใจและความสุขของผู้โดยสาร คือหัวใจสำคัญของบขส.บขส. Change for the better เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า